สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 17 กันยายน 2564 สีมงคลนำโชคจะมีสีชมพู สีเขียว และสีส้ม เลขเด่นประจำวันนี้นะคะ จะมีเลข 3 เลข 8 เลข 1 เลข 9 และเลข 6 เมื่อจัดเป็นชุด 3 ตัวได้ดังนี้ 381 389 386 819 816 196 193 963 968 และ 631 เมื่อจัดเป็นชุด 2 ตัวได้ดังนี้นะคะ 38 31 39 36 81 89 86 19 16 และ 96 สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้าน บ้านที่คุณนอนเมื่อคืนนี้นะคะ นอกจากนี้เลขจากความฝัน ฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้น ฝันถึงรถ ฝันถึงบ้าน ฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลย สำหรับเลขเด่นเสริมดวง 18059 ท่านที่เกิดในวันจันทร์ สื่อนำโชคนะคะ มาจากเลขที่บ้านเหมือนกันนะคะ แต่เป็นเลขที่บ้าน เลขที่ห้อง เลขที่อยู่อาศัย เลขที่ร้านค้าสำนักงาน ที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่นะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง 21745 ท่านที่เกิดในวันอังคาร สื่อนำโชคจะมาจากลูกหลานเด็กเล็กๆนะคะ2 ขวบ 3 ขวบ ถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้ หรือถ้ามีหมาแมวแสนรู้นะคะ มันเขี่ยเลขหรือคาบเลขให้ก็ได้นะคะ วันอังคารก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่จะมีโชคกับเลขที่บ้าน แต่ก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญหรือทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง 19478 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน สื่อนำโชคจะมาจากทะเบียนรถ รถที่นั่งเป็นประจำ รถที่เป็นชื่อคุณ ถ้ามีหลายคัน คันที่ถูกเฉี่ยวชนหรือกำลังเข้าซ่อม หรือถ้าไม่มีรถ รถรับจ้าง รถประจำทางที่นั่งในวันนี้ก็คือสื่อนำโชค นอกจากนี้ถ้าคุณมีบูชาพระราหู เลขล็อตประจำองค์ เลขล็อตประจำเหรียญนะคะ ก็เป็นสื่อนำโชคของคนวันพุธกลางวัน สำหรับเลขเด่นเสริมดวง 15728 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน สื่อนำโชคจะมาจาก 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ติดต่องานเป็นประจำ นอกเหนือจากนี้นะคะ อายุพ่อ อายุเต็ม อายุย่างพศเกิดเมื่อที่เกิดของพ่อ หรือถ้าท่านไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางคืน 41738 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ วันนี้คนวันพฤหัสไม่เด่นเรื่องโชคนะคะ แต่ถ้ามีบิลค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์แจ้งมา 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายคือสื่อนำโชค และวันนี้เดินทางไปไหนมาไหน หรือเปิดทีวี เห็นรถที่เกิดอุบัติเหตุ ทะเบียนรถคันนั้นอาจจะเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณก็ได้นะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง 16382 ท่านที่เกิดในวันศุกร์สื่อนำโชคจะมาจากอายุแม่ อายุเต็ม อายุย่างพศเกิดมาที่เกิดของแม่ ถ้าท่านไม่อยู่และอายุสุดท้ายของท่าน วันนี้คนวันศุกร์อยู่ใกล้คนท้อง ตามเลขถามเลขกับคนท้อง หรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชคค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง 32107 ท่านที่เกิดในวันเสาร์สื่อนำโชคนะคะ วันนี้คนวันเสาร์ก็โชคไม่เด่นเหมือนกันนะคะ แต่ถ้ามีใครเจ็บป่วยไม่สบาย อายุคนเจ็บคนป่วย หรือถ้ามีใครเสียชีวิตช่วงนี้ อายุของคนเสียชีวิตค่ะ คือสื่อนำโชค สำหรับเลขเด่นเสริมดวง 308 นะคะ วันนี้แม่มดหน่องขออวยพรทุกท่านโชคดีกับสื่อนำโชคเลขนำโชคเลขเด่นประจำวันเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนฝากกดติดตามและฝากกด Subscribe ช่องแม่มดหน่องทีวีนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ